สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะมีภาพความน่ารักของน้องแอ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ในวันที่ผ่านมาน้องแอ้มไปโรงเรียนตามปกตินะครับ และได้ทำกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนกับเพื่อนๆ และเป็นประจำทุกครั้ง น้องแอ้มก็จะอัพวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมความน่ารัก ไปดูกันเลยนะครับ และจะมีภาพที่น้องแอ้มไปที่ฟิตเนส น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือภาพน้องแอ้มที่โรงเรียน และทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียน
สวัสดีค่ะ หลายคนบอกว่าแอ้มเสียงคือพี่ดอกอ้อเด้อค่ะมื้อนี้กาสีลองมาลองฟัง ขายก้อยคอยอายอยู่เพลิงนัดใจข้างปั๊มน้ำมัน โซเฟอร์แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อายเคยมาสั่ง พวงนมย่างลวกคันแทนา ก้อยคมคมให้อายแน่ลา คมตายมาบ่เอาเรื่องกัน ขอบคุณค่ะ
หากมีภาพความน่ารักแบบนี้อีกทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมให้หายคิดถึงกันนะครับ สวัสดีครับ